สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ 19 มิถุนายน 2564 เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้สภาพอากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นไงบ้าง เรามาเริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นกันเลยค่ะ เมื่อเวลา 01 นะคะ จะเห็นว่ายังมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ อยู่บริเวณประเทศจีนตอนใต้ค่ะ ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็ยังปกคลุมนะคะ ทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อเวลา 9 นาฬิกานะคะ ตรวจพบกลุ่มเมฆนะคะ อยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรเมื่อเวลา 9 นาฬิกานะคะ ตรวจพบนะคะ กลุ่มฝนเล็กน้อยนะคะ อยู่บริเวณทะเลอันดามัน แล้วก็ทะเลอ่าวไทยค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ซีนิงพาเมื่อเวลา 9 นาฬิกาค่ะ ตรวจพบนะคะ กลุ่มฝนฟ้าคะนองนะคะ อยู่ในอ่าวไทยค่ะ แล้วก็อยู่หน้าบริเวณจังหวัด นครศรีธรรมราชนะคะ สงขลาแล้วก็ปัตตานีค่ะ ต่อไปเรามาดูรายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 36.5 องศาเซลเซียส ที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ วัดได้ 21.9 องศาเซลเซียสนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ รายงานปริมาณน้ำฝน 24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีฝนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะวัดฝนสูงสุดได้อยู่ที่ 3.7 มิลลิเมตรค่ะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะ ต่อไปเรามาดูพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเรานะคะ ก็ยังคงมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองนะคะร้อยละ 30 ของพื้นที่นะคะ จะเกิดในช่วงของระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ประจวบ แล้วก็ชุมพร ปัตตานีนะคะ ที่เป็นสีเขียวนะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละ 20 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปจนถึงนราธิวาสที่เป็นสีเหลืองทั้งหมดนะคะ ก็อยู่ที่ร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ อยู่ในช่วง 22 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33 ถึง 36 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเรามาดูคลื่นลมในอ่าวไทยนะคะ ก็ยังคงเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมนะคะ 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะ แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูง 1-2 เมตร ชาวเรือชาวประมงนะคะ ก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ต่อไปเรามาดูคาดหมายสภาวะอากาศในช่วงฤดูฝนนะคะ ช่วงระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 มิถุนายนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ ช่วงวันที่ 19 ถึง 20 ค่ะ จะมีฝนร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วน 21 ถึง 23 ก็ร้อยละ 30 ของพื้นที่ 24 25 นะคะ ก็ร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ วันที่ 19 ถึงวันที่ 22 ค่ะ ก็จะมีฝนร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนวันที่ 23 ถึง 25 ก็มีฝนเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ ก็คือร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้ค่ะอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube กันด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน